สวัสดีค่ะ พบกับสุขเมื่อได้ทำ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปปลูกจิงจูฉ่ายรับประทานเองที่บ้านนะคะ วิธีปลูกง่ายดูแลก็ง่ายติดตามดูได้เลยนะคะ นี่คือต้นจิงจูฉ่ายที่แช่น้ำมาแล้วหนึ่งสัปดาห์นะคะ มีรากขาวๆจะนำไปปลูกลงดินแล้วค่ะ เมื่อซื้อผักมาจากร้านจะเก็บต้นและก็ก้านมาแช่น้ำเพื่อปลูกค่ะ ขุดหลุมเตรียมปลูกต้นจิงจูฉ่ายลงดินนะคะ การเตรียมดินก็ใช้ดินปลูกผักทั่วๆไปนี่แหละค่ะ นำต้นจิงจูฉ่ายมาปลูกลงดินนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนปลูกผักสวยกว่าช่วงหน้าอื่นๆค่ะ จิงจูฉ่ายเป็นพืชล้มลุกปลูกด้วยการปักชำหรือเพาะเมล็ดค่ะ ชอบแสงรำไรไม่ต้องรดน้ำจนแฉะแต่ดินต้องชื้นนะคะ ปลูกเสร็จคลุมด้วยฟางเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แต่หากใครไม่มีไม่คลุมก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นรดน้ำให้ชุ่มนะคะ ถ้าอากาศร้อนก็รดเช้าเย็นค่ะ แต่ถ้ามีฝนตกก็วันเว้นวันก็ได้ค่ะ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปต้นจิงจูฉ่ายของเราเริ่มออกใบเขียวๆแล้วนะคะ ถ้าใครมีพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ใส่ลงไปได้เช่นกันค่ะ ผ่านไปแล้วสองเดือนต้นจิงจูฉ่ายของเราโตมากเลยนะคะ กิ่งก้านใบเต็มกระถางเลยค่ะ ใส่แค่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักใบอาจจะไม่เขียวมากนะคะ เช้านี้จะเด็ดใบจิงจูฉ่ายไปต้มเลือดหมูกันนะคะ นำใบจิงจูฉ่ายที่ได้มาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ นี่คือต้มเลือดหมูที่ซื้อจากร้านมานะคะ มีผักนิดเดียวเลยจะใส่ใบจิงจูฉ่ายลงไป จะช่วยให้รสชาติอร่อยมากขึ้นค่ะ บ้านนี้ชอบต้มเลือดหมูใส่จิงจูฉ่ายมากเลยค่ะ หากร้านที่ใส่จิงจูฉ่ายได้น้อย ก็เลยอยากปลูกผักไว้รับประทานเองที่บ้านค่ะ ต้มเลือดหมูใส่จิงจูฉ่ายของเราเสร็จแล้วนะคะ เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยแน่นอนค่ะ อย่าลืมตัดยอดหรือเด็ดใบนะคะ เพื่อจะได้แตกยอดอ่อนค่ะ เราจะได้มีจิงจูฉ่ายไว้รับประทานนานๆค่ะ วิธีปลูกก็ง่าย ดูแลก็ไม่ยาก เพื่อนๆลองไปปลูกดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ